อื้อหือ เต้ว ณฐพร โชว์หุ่นแซ่บ ซิกแพคแน่น ร้อนฉ่าส่งตรงจากเกาหลี ขึ้นแท่นเป็นนางเอกสายแซ่บเซ็กซี่อีกรายสำหรับเต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ที่รักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ ดูแลรูปร่างตนเองจนฟิตเฟิร์มมากๆ ล่าสุดแต้วก็ทำเอาแฟนๆตกใจละลายหน้าร้อน อวดหุ่นสวยๆ เผยความเผ็ดซี้ด ไฟลุกเต็มๆตา ล่าสุด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เต้ว ณฐพร ได้โพสต์ภาพของตนเองในชุดว่ายน้ำสีพาสเทลสุดน่ารัก แต่ความแซ่บบอกเลยว่าทำแฟนคลับหัวใจวายไปตามๆกัน โดยโพสต์นี้เธอระบุแคปชั่นว่า คิดถึงไหมบอกได้นะ คิดถึงนะบอกได้ป่าว หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิค่อนหัวใจและไฟลุกกันมากมาย และในตอนนี้สาวแต้วนั้นเธอได้อยู่ที่เกาหลี เพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนเธอนั้นได้เข้าร่วมงานอีเวนต์ ดับเบิลยู ดี Korea นั่นเอง